ตายแล้ว ตายแล้ว สายแล้ว สายแล้ว เจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
วันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่าง เวลาทำงานก็คือเวลาทำงาน ต้องจัดการให้ได้ แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจ๊น่ะโหด คราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ๊ย ชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ ชมพู่ไม่รู้หรอก ตื่นมานะจะลูกจะผัว กว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้ว ทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิว เหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ๊ย ก็นึกว่าสายเพราะอะไร เอานี่ โลชั่นกันแดดแจ๊บ เกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียว เอาไปทา แก่แล้วก็งี้แหละ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะ เมื่อเช้ามาสาย 10 นาทีก็ต้องอยู่ชดเชย 10 นาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิ เวลา 10 นาทีที่เสียไปอะ ทำไงอะ
ก็ได้ค่ะ ว้าว กันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆ เลย โอ้โห วันนี้มาก่อนเวลาตั้ง 15 นาทีแน่ะ สวัสดีค่ะเจ๊
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลกๆ
เจ๊ พี่เลิกงานแล้วนะ กลับก่อนนะคะ
อ้าว ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะ เหลืออีกตั้ง 15 นาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่า เมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้ง 15 นาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชย วันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ
มะเหมี่ยว พี่พร มารับเงินเดือนจ้า
ขอบคุณค่ะ โห เดือนนี้ได้พิเศษเพิ่มเหรอคะเจ๊
ใช่จ้ะ เจ๊เห็นพวกเราสองคนทำงานเหนื่อยกันน่ะ
ค่ะเจ๊ ขอบคุณนะคะ
พี่พร อาทิตย์นี้ล้างห้องน้ำแล้วยังคะ
ค่ะ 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 ร้อนก็ร้อน เดี๋ยวต้องรีบไปทำบัญชีอีก เดี๋ยวลูกค้าเขาสั่งของเยอะแยะ ต้องรีบไปส่งของอีก
แนะนำน้ำตบฮาดาดาโบะค่ะ ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำ หน้าชุ่มชื้น
อ๋อ อันนี้เหรอคะ
มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
เสร็จแล้วไปเช็ดกระจกหน่อยนะ เปื้อนมากเลย มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
เช็ดกระจกเสร็จอย่าลืมมากวาดพื้นนะ พื้นเลอะมากเลย
พี่พรทำอะไรหรอ
ซ่อมพัดลมให้เจ๊น่ะ มันเสีย ไม่รู้เป็นอะไร
แล้วทำไมเจ๊ไม่เอาไปร้านซ่อมล่ะ
โอ๊ย เธอก็น่าจะรู้ พนักงานที่นี่ต้องทำได้ทุกอย่าง
แบบนี้ไม่ได้ละ
เจ๊คะ
ทำไมเจ๊ถึงไม่รับคนเพิ่ม
ทำไมล่ะ พวกเราก็อยู่กันสองคนมาตั้งนานนี่
พี่ทำตำแหน่งบัญชี
หนูก็เป็นพนักงานแนะนำสินค้า
แต่ตอนเนี้ยเราสองคนทำแทบจะทุกอย่างในร้าน
แบบนี้ไม่ไหวหรอกค่ะ พวกหนูเหนื่อยนะคะเจ๊
ถ้าพวกเรายืนยันอย่างนั้นเจ๊ก็จะรับพนักงานเพิ่มละกัน
<sighs> น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว
เนาะ
ทุกคนมารับเงินเดือนจ้า
ค่ะ
ชมพู่
ขอบคุณค่ะ
พี่พีค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มะเหมี่ยวกับพี่พรจ้ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ทำไมได้แค่นี้
เดือนนี้ไม่ได้พิเศษเหรอเจ๊
ก็เจ๊รับพนักงานมาเพิ่มให้แล้วไง ตอนนี้ทุกคนก็ไม่ได้ทำงานหนัก ต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเอง
สวยแล้วเป็นหยังคือบ่ตื่น ตื่นแม่ มาทำงานขัดดอกเด้อ บ่ได้มานอนขัดดอก
ปวดหัวลุกบ่ไหว
อย่ามาสำออย ลุก
โอ้ย
เฮ้ย โตฮ้อน
ก็บอกแล้วว่าปวดหัว
เอากินยา ฟ้าวเซา ฟ้าวไปเฮ็ดเวียก
โอ้ย
แค่นี้ก็ลุกบ่ได้ มา ลุก
เจ้าเป็นห่วงข่อยบ่
บ่ละ ย้านมันตายใส่เฮือนข่อย
ออกไปได้แล้ว ข่อยสินอนพักผ่อน ผู้ใดเปลี่ยนเสื้อให้
โอ้ย ฮ้องอิหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
โอ้ย แค่เปลี่ยนเสื้อซื่อๆ ฮ้องกรี๊ดได้ปานนี้ แสดงว่าเซาไข้แล้ว ใส่เบิ่งดู
ข่อยเอาเอกสารมาให้ เห็นเจ้าลืม
ครับ
ข่อยกลับก่อนเด้อ
เดี๋ยว นั่งเป็นหมู่แหน่ คือสิหลับนี่ล่ะ
นิว
อ้ายมิทีน
มื้อนี้อ้ายมาประกันตัวนิวแล้ว
บ่ได้เว้ย คันสิประกันต้องมีเงิน 6 ล้าน
นี่เงิน 6 ล้าน
นี่มันใส่เงิน 6 ล้าน
ซ่างถามเนาะ ถืกรางวัลที่ 1 ตัว จุกกู ไป กลับบ้านเฮา
เฮ้ย
ปล่อยมือ นิว ดีใจบ่ได้กลับบ้าน
จ้า
นิว อ้ายก็ฮักนิวมาแต่โดนแล้ว ถึงเวลาแล้ว อ้ายสิบอกว่าแต่งงานกันเนาะ
น้องแต่งงานกับอ้ายบ่ได้
เป็นหยังนิว
น้องมีคนที่ฮักอยู่แล้ว ขอโทษเด้ออ้าย เอาเสื้อมาคืน
มาได้จั่งใด
เห็นเสื้อหล่นอยู่ก็เลยเอามาให้ ลอยไปตั้งแต่ยามใด
ดีใจนำเด้อ ที่เจ้าสิได้แต่งงานแล้ว
ไผสิแต่ง
ก็เจ้าหั่นตั๊ว เห็นสวมแหวนให้กันอยู่
ไสแหวน บ่มี
เอ้า
ชาตินี้คือสิแต่งกับผู้อื่นบ่ได้แล้วล่ะ
หมายความว่าจั่งใด
กะใจมันอยู่นี่แล้ว
มะเหมี่ยว เป็นไงบ้างเมื่อวานไปเที่ยวบ้านเราสนุกไหม
สนุกมาก บ้านเธอดูหรูหราดีเนาะ
งั้นวันหยุดหน้าเปลี่ยนไปเที่ยวบ้านเธอดีไหม
เออ จะไปบ้านฉันเหรอ พอดีว่าพ่อกับแม่เราไปต่างประเทศ ไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน
งั้นรอพ่อแม่เธอมาก่อนก็ได้เนาะ
แม่พร มะเหมี่ยวอยู่ไหม
อ้าว ชมพู่ มะเหมี่ยวไปทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยลูก เป็นปีแล้วยังไม่ได้กลับมาบ้านเลย
โห เป็นปีเลยเหรอแม่ งั้นปะ เดี๋ยวหนูพาไปหามะเหมี่ยว
จอด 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 ชมพู่ จอด จอด นี่ไง ร้านนี้ไง
แม่แน่ใจนะ ร้านนี้แน่นะ
ใช่ใช่ แม่เคยโทรคุยกับมะเหมี่ยวอยู่ มะเหมี่ยวบอกว่าร้านสีชมพู เนี่ย ชื่อร้านอันนา
ไปแม่ไป
เดี๋ยวลูก มันดูหรูหราไป แม่ไม่กล้าเข้าไปหรอก
มะเหมี่ยว ยายแก่คนนั้นเป็นใครมายืนด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านน่ะ ท่าทางดูมีพิรุธ จะมาขโมยของหรือเปล่า
น้ำพริก เธอไปบอกเขาสิ อยู่ที่นี่ไม่มีของคนแก่ขายหรอก เธอไปไล่เขาออกไปเลยไป
ยายจะเอาอะไรจ๊ะ ที่นี่เป็นร้านเครื่องสำอาง ไม่มีหมากพลูขายหรอกจ้า
ยายจะมาหาลูกสาวน่ะ
ที่นี่ไม่มีลูกสาวยายหรอก แก่แล้วหลงลืม ไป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 
อ้าวมะเหมียว เดินตามหาตั้งนาน
อ้าว ชมพู่ เธอมาได้ยังไง
ฉันก็พาแม่มาหาเธอนั่นแหละ เห็นแม่บอกว่าเธอก็ไม่กลับบ้านเป็นปีแล้ว
ชมพู่ เธอพาแม่กลับบ้านไปก่อนนะ
ทำไมเหรอมะเหมียว แม่อุตส่าห์มาหาเธอเลยนะ
ที่นี่เขาไม่ให้ญาติมาหา เธอพาแม่กลับไปก่อน เธอพาแม่กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไปหาที่บ้าน
เออ เออ ก็ได้
เป็นยังไงบ้างชมพู่ เห็นมะเหมียวไหม
ป้าๆ แม่กลับไปก่อน เดี๋ยวมะเหมียวจะตามไปหาที่บ้าน
ทำไมล่ะ
เขาไม่ให้ญาติมาหา เดี๋ยวมะเหมียวจะโดนไล่ออกปะ
เออ ไปไป
เกือบไปละ
นิว บ้านมันรกมากเลย ทำไมไม่รู้จักกวาดบ้านน่ะ
มิทีน เธอรู้อะไรไหม ตั้งแต่ฉันเกิดน่ะ แม่ฉันไม่เคยใช้ฉันทำงานบ้านเลยนะ
เธอก็หัดทำบ้างสิ
ฉันไม่ทำ และอย่ามาบังคับฉัน ฉันไม่ชอบ
ถ้าไม่ทำก็กลับไปอยู่กับแม่เธอเลย
มิทีน เธอพูดแบบนี้กับฉันเหรอ ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ยังไม่กล้าขึ้นเสียงใส่ฉันแบบนี้เลยนะ
ฉันไม่ใช่แม่เธอ จะไปไหนก็ไปเลย
มิทีน
ไป ส่งแต่ของ ไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรทุกวี่ทุกวัน ฉันไม่มีเงินจ่ายให้เธอแล้ว
ฉันอยากได้อะไร แม่ฉันก็ซื้อให้ทุกอย่าง แค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายให้ฉันเหรอ
แม่สวัสดีครับ
เอ้า แล้วนิวล่ะ นิวอยู่ไหน
แม่ เอาลูกกลับมาเลย งานการก็ไม่ทำ ขี้เกียจมาก
อย่ามาว่าลูกฉันแบบนี้นะ ฉันเลี้ยงมายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม เอาลูกฉันไปแล้วต้องเลี้ยงดีๆ แกน่ะมันไม่มีปัญญา แค่ลูกฉันคนเดียวแกยังเลี้ยงไม่ได้ แกน่ะมันไม่คู่ควรกับลูกฉัน ไอ้ผู้ชายกระจอก
แม่
นิวลูก ลูกแม่ เป็นยังไงบ้างลูก โอ้ ตายแล้ว ทำไมโทรมแบบนี้ลูก
มิทีนมันใช้หนูกวาดบ้าน หนูจะกลับมาอยู่กับแม่
แกใช้ลูกฉันกวาดบ้านแล้วไอ้มิทีนแกไสหัวออกไปจากร้านฉันเลย
เฮ้ย อยู่กันไปเลย สองคนแม่ลูก
ไม่เป็นไรนะลูก อยู่กับแม่นี่แหละ ไม่ต้องไปสนใจมัน นะบุ๋ม หนูไปเรียนก่อนนะ
พี่พรครับ พี่พรครับ
พรไปเรียนแล้วจ้า
เฮ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่พรเลย
อ้าว เรียนเสร็จแล้วเหรอ
จ้า
พี่พรครับ พี่พรครับ
น้าบุ๋ม ถ้ามีคนมาถามหาหนูบอกว่าหนูไม่อยู่นะ
สวัสดีครับคุณน้า พี่พรอยู่ไหมครับ
เออ ไม่อยู่ พรไม่อยู่
อ๋อ ครับ
มิทีน เป็นไรอะ
ไม่เจอพี่พรหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าเขาโกรธอะไรเราหรือเปล่า
รีบไปบอกชอบเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะ
ไม่เป็นไรนะพร
นิว วันนี้พี่พรรับปริญญา เราจะไปบอกรักพี่พร พี่พรครับ พี่พรครับ
พรกลับกรุงเทพไปแล้ว
ฮะ กลับกรุงเทพ
ใช่ พรเรียนจบแล้วก็เลยย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพ เพิ่งขึ้นรถเมื่อวานนี้เอง
พี่พร พี่พร
10 ปีผ่านไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะ ป่านนี้มิทีนคงแต่งงานไปแล้ว
อาเธอร์ มาหาพ่อเร็ว อาเธอร์ อย่าวิ่งออกถนนนะ รถจะชนนะ
ว้าย ตายแล้วอาเธอร์ แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกมาเล่นแบบนี้ ไปไปไป
มิทีนแต่งงานกับนิวแล้วจริงๆ ด้วย น้าบุ๋ม
อ้าวพร เป็นยังไง สบายดีไหม ไม่เจอกันตั้งนานน่ะ
สบายดีค่ะน้า ลูกมิทีนนี่ ชื่ออะไรครับ
อ้าวอาเธอร์ วิ่งออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ก็มาตามหรอก
นะบุ๋ม มิทีนมีลูกกี่คนแล้วเหรอ แต่คนนี้ไม่เห็นหน้าเหมือนมิทีนเลย
จะเหมือนได้ยังไง คนนี้ไม่ใช่ลูกมิทีน
ฮะ มิทีนยังไม่มีลูกเหรอ
มิทีนจะมีลูกได้ยังไง มิทีนยังไม่แต่งงานเลย คนเนี้ยลูกนิว ชอบมาเล่นกับมิทีนเป็นประจำ
มิทีน นี่ก็ผ่านมา 10 ปีแล้วนะ เธอไม่คิดจะมีแฟนบ้างเลยเหรอ
เรารอใครบางคนอยู่นะ โอ้ เจ็บตรงไหนไหมครับ พี่พร
มิทีน
หายไปไหนมาตั้งนาน
พี่ไปทำงานมา แล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง แต่งงานหรือยัง
ผมก็รอพี่พรอยู่ไงครับ